สวัสดีค่ะทุกคน อะไรวะเนี่ย หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ MUANFILM นะคะ วันนี้เราจะมา reaction นะคะ เพลงใหม่ของ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ Amoeba Culture ชื่อว่าเพลง Save นะคะทุกคน ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดทั้งสิ้น ค่ะ จะไม่กรีดแรงเกินไป โอ้โห ไอ้เต้า
ไม่ใครนะ
ขอบคุณพี่แทอิวนะที่เอาผมมาโอ๊ยน่ารัก โอ้โห โอ้โห โอ้ย
แอบตุยดีมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่แทอิวน่ารักจังเลย น่ารัก พี่แทยงผมดำนี่คือแบบ
คนคนนี้เขาอะ
คนคนนี้ โอ้โห ทำไมตรงนี้จัง อ่ะ ก็ดีแล้ว คืออะไรอ่ะ เปเปอร์เหรอ โอ้โห
โอ้
โอ๊ยตายแล้ว
ทริปเปิลเจล
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้พักเลยนะกูไม่ได้พักเลยนะ
คือเพื่อน
โอ้โห โอ้โห
ไข่กุด
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ โอ้เท่มากเลยอ่ะ ชีพจรฉันยังอยู่ปะวะ ไอชอบเมื่อกี้ที่เป็นมุก่อนนะ
อืม
มุแล้วก็
ยูตา
เออพี่ยุตะ
จอนี่
เออเบฟแล้วก็น้องวากอะ คือแบบหัวใจกูทำงานหนักแรงมากเลย
ต้องทำการวิเคราะห์ไหม จากการดูรอบแรกไม่ได้อะไรเลย
เอาตรงๆปั๊บไม่ได้อะไรเลยนอกจาก หล่อ แต่
คือ
พี่จอนนี่แบบร้องเร็วมากเลยอะ
ก็ดีแล้ว
ไม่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 คือมันดีแล้วมัน
อืม
โอ้ดีใจอะเป็น center ด้วยเห็นว่าเป็นเป็นเป็น center คน main เป็น center
จะพูดอะไรลืมเลย
อ่ะจองอู
ไม่ไม่ได้โปรเดนจองอูอ๋อใช่ใช่ใช่พี่แทยงกับจองอูรู้สึกว่า
อ๋อเหรอ
เอ็ม วี นี้โผล่มาน้อย นิดเดียวแทบจะแบบ
เออ
มองผ่านๆอะ แต่ก็ถ้าถ้าพูดมันก็มีช็อตให้เขาแบบออกมาแล้วมันเด่นแล้วมันก็หล่อเออนั่นแหละ
พี่ยูตะมันจะอยู่ตรงกลางเยอะนะ
ใช่ใช่ รอบนี้พี่ยูตะพี่จอนนี่
พี่จอนนี่
แต่ว่า เอ็ม วี ทำดี
ดีดี เอ็ม วี แหม มันก็ต้องดีมากอยู่แล้วดีที่สุดในโลก
มีอะไรถึง เอฟ เอ็ม เอส เอ็ม ไหมคะ
ก็ยังไงก็ฝากเอ็นดู เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ดด้วยนะคะไม่ต้องเอ็นดูช่องฉันก็ได้ไม่เป็นไร ให้ดู เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ดด้วยนะคะแปะช่องทางการติดตามนี่นี่นี่ ก็ฝากด้วยแล้วก็ ฝาก เอ็นดูผลงานอื่นๆของ จักรวาล เอ็น ซี ที ด้วยนะคะ ยังมีทั้งของน้องดีมแล้วก็ของเววีฝากเอ็นดูทั้งหมดเลยเราไม่ต้องไปไหนค่ะเรา อยู่ตรงนี้แหละนะคะก็ เจอกันคลิปหน้า
บาย
บ๊ายบายเจฮยอนหล่อมากเจฮยอนน่ารักที่สุดเจฮยอนเป็นแมว